สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะกินข้าวคลุกอีกแล้ว ข้าวคลุกกะปิ ไข่ทอด ไข่เจียวแม่เป้งนะคะ นี่ ไข่เจียวแม่เป้งเขาก็ใส่ลงไปแล้ว เรียบร้อย ง่ายๆอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ย่านได้กินอยู่เทิงเตียงอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้อนตับสิออกตอนนี้ ร้อนมาก สวีเดนร้อนมากพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็เป็นกะปิ เป็นพริก ผงชูรส น้ำตาลทราย น้ำตาลสุขภาพ ศูนย์แคลอรี่นะคะ อ่าให้ออกเปรี้ยวหวาน พอ เช็ดก่อน น้ำตาลหก ไข่ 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 รีไฟลงก่อน มันจะไหม้ก่อนสุก บีบมะนาวเจ้าค่ะ เรียบร้อย ไหนดูไข่เราสิ ให้มันเหลืองกว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวอุ่นข้าวก่อนพี่น้อง นี่ก็คือข้าว ข้าวสุขภาพที่เราหุงแล้วใส่ตู้เย็นแช่ไว้เนาะ เดี๋ยวอุ่นก่อนนะคะ สักครู่ เนี่ย กลับข้างแล้วเรียบร้อย ข้าวก็พร้อมแล้ว จานก็พร้อมแล้ว ข้าวก็อุ่นมาแล้วเรียบร้อย ดูไข่เจียวก่อน อุ้ย สีน่ากิน คลุกค่ะ ที่เราปรุงไว้ แม่น้อยจะบ่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ากะปิแม่น้อยมันจะเค็มพอดีแล้ว ก่อนสิเฮ็ด ก็ต้องเบิ่งส่วนผสมของตัวเองก่อนนะคะ ว่ารสชาติแบบไหนนะจ๊ะ เมนูข้าวคลุกกะปิง่ายๆ บายแม่ไหย่น้อยอยู่แล้ววันนี้ ใส่ข้าวเข้าไป มันเหลือหน่อยก็เลยใส่เบิดซะ เสียวสิหุงใหม่ ที่จริงก็กินหน่อยกว่านี้เนาะค่ะเขา อุ้ยหอม หอมถึกกินบักนาวพร้อม ปิดเตา เพราะว่าเขาสิให้ไข่มันเหลืองกรอบประมาณนี้พอ เรียบร้อย มีบักเขือเถาๆอยู่สามเฟียง ปุ๊บ เสร็จสับ ล้างมือแป๊บ ตัดไข่สิจ๊ะ จะรออะไร ไข่เจียวเราน่าเจียไหม ถามใจคุณดู คุณแล้ว ไข่เจียว ไม่หมดหรอกมันเยอะ ไว้กินรอบหน้าด้วย เรียบร้อย ข้าวคลุกกะปิ เมนูง่ายๆบายแม่ไหย่น้อย ไข่เจียว ไข่เจียวแม่เป้งค่ะ อันนี้เก็บไว้กินรอบหน้าเนาะ เราลงมาเบิ่งกันใกล้ๆจ้ะ อันนี้ก็เก็บไว้กินรอบหน้า เพราะมันเยอะไป นี่จ้ะ น่ากินบ่จ้า เอาแบบบ้านๆ เขามีพริกผักหยังเขาก็จัดไปพี่น้อง มื้อนี้กินมือบ่ได้พี่น้อง มันร้อนวันนี้เราต้องกินกับช้อน แต่ขอกินในห้องนอนนะมันร้อนแห้ง ไม่ไหวที่จะเกลี่ยค่ะ มันร้อนจริงๆ มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ พูดนะ เอาให้ดูใกล้ๆสิ ไม่แซ่บมันสิไปใสเนาะพี่น้องเนาะ พูดนะ อู้ย ยั่วๆยั่วๆเจ้าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ พัดลมกินพี่น้อง ไม่ไหวมันฮ้อนแห้ง มึงแต่มันแดดซองมาได้เป็นหยังพี่น้อง ซัวกินแล้วข่อยตายก่อนพอดีเนาะ ฮ้อนคัก ปาด ปางตาย จานกะฮ้อนพ่อจาน โอ้มีแต่แนวฮ้อนๆ มันต้องใส่กระโหลงกระบวงตักพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ อืมมีหน่อไม้สักหน่อย ผักกับเครื่องนึงน่ะ อืม ทอดไข่ใส่แม่เป้ง นัวนัว ย่ำหนังถือแม่เป้งออกสมน้อยๆ ใส่ข้าวเหนียวคุยนะ ขนาดนั่งกินอยู่พัดลมอยู่ยังห่อน ห้องแม่น้อยนี่ แดดส่องยามเว้น นั่งกินในครัวก็ต้องถอดพัดลมไปอีก ถอดไปแล้วก็ต้องเอากลับมาตั้งให้มันได้องศาให้พ่อใหญ่อีกมันยุ่งยาก เข้าคุกพอดีพอดี อีกหนึ่งวิธีง่ายๆ สำหรับผู้ที่แบบว่า อยากกินข้าวคลุกกะปิ แบบนี้เลย อืมเข้ากัน บักเขือเทศ น้องพ่อใหญ่ อืม หน่อยสุดท้าย แซ่บปานเชิดอันปานกินอัน แพรหล่อน อืม จับมันไม่ถอย รูปขาวดำ ที่เป็นภาพสเก็ตอยู่ข้างหลังค่ะ แม่น้อยไปเป็นนางไปไปเขาวาดไทยอยู่อั่น อยู่ภูเก็ตถนนคนเดิน หน้าโรงแรมมีหยังบ่จำบ่ได้ โดนล่ะ ตั้งแต่ปีเท่าใดบุ ก่อนซีนามือ ก่อนซีนามือก่อนซีนามิ ก่อนสึนามิ หกเจ็ดบาทตะกี้นะ หกสิบบาทก็ว่าแพงว่าซั่น ตะกี้เบียร์สร้างกระป๋องละ สิบกว่าบาท วาดไว้ไว้ บ่บ่บ่กี่นาทีก็แล้ว ภาพเหมือน ภาพเหมือนกึ่งล้อเลียนนะ เรากินเบียร์ไป เราวาดไปนำ ปากเราก็เว้า เป็นสไตล์แบบ เพื่อชีวิต ฝรั่งมันนั่งให้เราวาด หลายหลาย เลี้ยงเบียร์แล้วความ เราคุยม่วน คนแบบ คนอารมณ์ดีอะ บ่แม่นคนบ่มีเงินเด้ รถที่เราอั่นโฟร์วีลที่เรามาจอดวางผลงานเรานั่นก็ เติบหนึ่งเลย ลักษณะท่าทางคน แต่ เราน่าสิเป็นสไตล์อินดี้อินดี้แบบ คนเพียงพอแล้วคน อารมณ์ศิลปินจังซี่แล้วนะ อยู่ หาดป่าตอง โรงแรมอีหยังใหญ่ๆข้อยจำชื่อได้ที่ว่า มีสระว่ายน้ำล้อมรอบเลย ไปฮอดหน้าห้องพักเลยแล้วก็ มีบาร์น้ำพร้อมว่ายน้ำแล้วก็มีขายเหล้าขายหยังข้างใน อยู่ติดกับทะเลเนาะข้อยจำชื่อโรงแรมบ่ได้พี่น้อง ตอนนั้นไปกับพี่สาว งานเลี้ยงโรงงานพี่สาว เพิ่นพาลูกค้าพวกเจ้าของห้างร้านไปเที่ยวนะ ก็เลยได้อาศัยใบบุญเอื้อยดอกว่า แบบคล้ายๆเขา ถ้าจำบ่ผิดเนี่ยแล้วเปิดทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบกว่าห้อง แล้วก็มีเช่าห้องประชุมอีหยังห้องกินเลี้ยงพร้อมเนาะ พาพี่สาวแม่น้อยเป็น เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยเคมีนะคะ อืมยังไม่ได้ขอกินต่อค่ะ มันฮ้อน กินเปล่าก็บ่ได้ฮ้อนหลาย ขนาดนั่งอยู่พัดลมก็เหงื่อแตกแล้ว ไปแล้วจ้าพี่น้องได้อยู่หน่อยเดียว น่ารักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ